ครับวันนี้เรามาดู Toyota Yaris ปี 2019 ครับ ก็คันนี้เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น ก็ทางเราตรวจเช็คแล้ว ก็เนี่ยครับค่าเกจ น้ำยาแทบไม่เหลือ ก็คาดว่าน่าจะตู้แอร์รั่วครับ เพราะว่ารุ่นนี้ตู้แอร์จะรั่วง่ายมาก มาดูเลขไมล์ครับ รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาก็ประมาณ 65,000 โลครับประมาณนี้ ก็มีไฟแอร์แบ็กโชว์ด้วยที่หน้าปัด ก็คาดว่าจะใช้งานมาพอสมควร ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดหรือคอนโซล เพื่อที่จะเอาตู้แอร์มาเช็คดูครับ ว่าจะรั่วหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเรา ติดตามชมตอนต่อไป ก็ขั้นตอนการถอดเรือคอนโซลครับ นี่คือตู้แอร์ครับ ครับก็ขั้นตอนในการ ยกตู้แอร์ออกครับ ก็ประมาณนี้ครับโล่งๆหลังจากที่เราดึงตู้แอร์เดี๋ยวเราจะทำการ ถอดแกะออกมาแล้วก็ทำการเช็ครั่วดูครับ สภาพตู้แอร์หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วก็ จะเห็นได้ว่ามีเชื้อราเกาะอยู่เต็มไปหมดครับ เดี๋ยวเราจะทำการอัดลมเช็ครั่วดูครับ เรามาดูจุดรั่วกันครับ ก็หลังจากที่เราอัดลมเช็ครั่ว แล้วก็ นำตู้แอร์มาจุ่มน้ำดูก็ปรากฏว่าเราเจอจุดรั่วบริเวณนี้ครับ ก็รูค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ จะเห็นได้ว่ามีฟองอากาศ ขึ้นมาตลอดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตู้แอร์ให้ลูกค้าใหม่ครับ ก็เรากำลังทำการล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ให้ครับ ก็มาดูอะไรที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็คันนี้ มีข้อจำกัดทางงบประมาณครับ ลูกค้าก็เลยขอเป็นงานเทียบครับ ก็ใช้ได้ครับปาโก้ มาตรฐานดีครับ นี่คือคอยล์เย็นอันนี้คือของเดิมครับ แล้วก็นี่คือ expansion valve ครับ ก็ใช้เป็นของ Denso ของเกียร์ครับ อันนี้คือกรองแอร์นะ อันนี้ของเดิมครับสกปรกมาก ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบกลับคืนเข้าไปในรถครับ ก็นี่คือขั้นตอนการประกอบตู้แอร์เข้าไปในรถครับ ประมาณนี้ครับ ก็หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เข้าไปแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ประกอบคอนโซลกลับคืนครับ ประมาณนี้ครับ ก็กำลังทำการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับที่รั่วซึมออก แล้วก็เราใช้น้ำมันคอมเจนโซออย8ครับตรงเบอร์คอมเพรสเซอร์ครับ ก็กำลังทำการฉีดทำความสะอาดล้างแผงแอร์ให้ครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับหลังจากที่เราเปลี่ยนตู้แอร์ให้ลูกค้าแล้ว ตอนนี้คือเดินเครื่องปกติครับอยู่ในช่วงการ test ระบบ ก็มาดูค่าเกจกันครับ ค่าเกจ low high ก็ เยี่ยมครับ low ก็ประมาณ ไม่ถึง30ครับส่วน high ก็ประมาณไม่ถึงประมาณ108ครับไม่ถึง200โอเคใช้ได้ครับมาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กัน ก็ 6.4 ครับก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้รถจอดแดดเปรี้ยงๆเลย มาดูงานประกอบกันครับ งานประกอบเราก็โอเคครับใช้ได้ เข้า ที่เดิมทุกจุดครับ เย็นขึ้นฝ้าเลยครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ก็โอเคครับใช้ได้ครับ งานประกอบ เหมือนเดิมครับ ก็โอเคครับจบไปอีกหนึ่งคัน Toyota Yaris ปี 2019 ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า โทร 0899211805 ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมนะครับ ก็ท่านใดรถแอร์ไม่เย็นแอร์มีปัญหาสามารถ โทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม